อยากทำการศึกษาค้นคว้าอิสระหรือ IS ด้านการตลาดจะต้องดูขอบเขตว่าเราจะทำการค้นคว้าในเรื่องอะไรได้บ้าง วันนี้มารีวิวให้ฟังค่ะ เพื่อสำหรับนักศึกษาที่เตรียมตัวสำหรับการทำ IS แล้วอยากทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตลาด มีหัวข้อเรื่องอะไรที่น่าทำบ้างนะแล้วต้องทำในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูด้วยกันค่ะ บอกก่อนนะคะว่าการตลาดเนี่ยคือการศึกษาอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง การสื่อสาร การนำเสนอ การแลกเปลี่ยนที่สร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้านะคะ หรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจก็ได้ หรือว่าสังคมก็ได้ ดังนั้นค่อนข้างกว้างนะคะ อะไรก็ตามที่มีในการแลกเปลี่ยนระหว่างองค์กรธุรกิจกับหุ้นส่วน หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก แล้วก็ทำคุณค่าให้เกิดขึ้นเนี่ยนี่ถือเป็นการตลาดได้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือนิยามจากสมาคมการตลาดอเมริกานะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ดังนั้นลองมาดูค่ะว่าถ้าจะทำ IS อะทำเรื่องอะไรได้บ้าง จานนี้ก็จะรวบรวมอะไรที่ไม่ได้แฟนซีนะคะ เป็นอะไรที่แบบเพื่อนๆนักศึกษาปริญญาโทก็ทำกันอยู่เนาะ ดังนั้นไม่ได้แฟนซีอะไรมากมายนะคะ เป็นระดับของบัณฑิตศึกษาเนี่ยแหละนะ ก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่ศึกษาปัจจัยภายในองค์การนะ ที่เป็นปัจจัยด้านการตลาด แล้วก็ศึกษาปัจจัยภายนอกองค์การที่เกี่ยวข้องกับการตลาดนะคะ แล้วก็มาดูภายในก่อนนะ ดังนั้นภายในที่ศึกษามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีส่วนผสมการตลาดนะคะ นี่เป็นหัวข้อยอดฮิตมากนะคะ ว่าส่วนผสมการตลาดเนี่ยของบริษัทเป็นยังไงนะคะ บางทีปัจจัยภายในแต่ก็เป็นอะไรที่วัดจากการรับรู้ของลูกค้าอย่างนี้ก็มีนะคะ หรือวัดจากการรับรู้ของพนักงานก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าส่วนผสมทางการตลาด marketing mix นะ ปัจจัยอันนี้ก็จะมี สี่ พี Product Price Place Promotion สิ่งที่ต้องเตือนก่อนค่ะ หลายคนพอแปลภาษาไทยแปลให้ถูกนะ Product คือผลิตภัณฑ์มันก็มีปัญหา Price คือราคาไม่มีปัญหา Place นะ แปลให้ถูกนะคะ คือการจัดจำหน่าย หลายคนแปลเป็นช่องทางการตลาด ช่องทางการจัดจำหน่าย ช่องทางการขายบ้างละไม่ใช่นะคะ แปลว่าการจัดจำหน่าย ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายกับการกระจายสินค้า ดังนั้นมันจะมันจะมีสองอย่างประกอบกันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี่ก็อีกอันหนึ่งค่ะที่คนชอบผิดกันนะคะ โปรโมชั่นคือส่งเสริมการตลาดนะคะ หลายคนพอศึกษาเรื่องนี้เราก็แปลผิด แปลเป็นส่งเสริมการขายบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นดังนั้นแปลผิดนะคะ ส่งเสริมการขายเป็นส่วนหนึ่งของส่งเสริมการตลาดเนาะนะนี่คือ สี่ พี ค่ะ ถ้าในถ้าทำเป็นธุรกิจบริการนะคะ อย่างเช่นเป็นศึกษาของห้างสรรพสินค้า นะคะ องค์กรธุรกิจเป็นธุรกิจบริการสปา นะโรงพยาบาล นะที่ปรึกษาด้านกฎหมายบัญชีนะอะไรก็ตามที่เป็นบริการนะคะ ต้องเพิ่มอีก สาม P ก็คือ people นะคะ ก็แปลว่าบุคลากรหรือบุคลากรบริการ process ก็คือกระบวนการบริการ นะคะ physical evidence ก็คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพของการบริการ หรือสภาวะกายภาพการบริการนะคะ แปลให้ถูกนะคะ นี่คือ สาม พี ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสิ่งที่เรานิยมศึกษากัน นะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะนิยมเป็นตัวแปรต้นกันเนาะ ปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลที่สำคัญ แล้วก็ตัวแปรตามก็เป็นเอ่ออะไรที่อยู่ภายนอกองค์การนะคะ อย่างเช่นความพึงพอใจ การรับรู้การตัดสินใจซื้ออะไรอย่างนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเจอกัน ทีนี้นอกจากนี้ภายในองค์การนอกจากส่วนผสมการตลาด อันนี้ที่ฮอตฮิตมากๆ แล้วก็ทำกันก็คือเรื่องของ Service Quality หรือคุณภาพการบริการนะคะ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ที่นิยมก็จะมี ห้า ตัว จริงๆมันเต็มของมันคือมี สิบ ตัวค่ะ ใครศึกษา สิบ ตัวก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมแบบย่อนะคะ ต้องบอกคนที่คิดเรื่องนี้คือพาราสุไลมาน ตอนแรกคิดมาเนี่ย สิบ มิติก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ไปย่อเหลือ ห้า มิตินะคะสำหรับธุรกิจบริการ ก็จะประกอบไปด้วย reliable reliability ความเชื่อมั่นในการบริการ responsiveness การตอบสนองการบริการ assurance คือความมั่นใจในการบริการ empathy คือความการใส่ใจ นะคะของธุรกิจบริการหรือการเข้าอกเข้าใจการเห็นเห็นใจอะไรเงี้ยแล้วแต่จะแปลนะคะนี่คือ empathy แล้วก็ tangibles นะคะก็คือเอ่อแปลบางคนก็แปลว่าแบบเอ่อสิ่งที่จับต้องได้ในการบริการก็แปลว่ากายภาพในการบริการนะคะคืออะไรก็ตามที่จับต้องได้อะนะนี่คือคุณภาพบริการนะคะเราก็จะรวมเรียกว่า Serve Core หรือ Service Quality นะก็จะไปส่งผลกับตัวแปรภายนอกองค์การแหละอย่างเช่นที่นิยมกันก็คือ customer satisfaction ความพึงพอใจแต่ศึกษาไปบวกกับตัวแปรอื่นได้อีกนะคะที่เป็นตัวแปรตาม นะคะอย่างเช่นนะคะความภักดี นะการตัดสินใจซื้ออันนี้ก็ไปบวกอื่นได้อีกค่ะคล้ายๆกับปัจจัยส่วนผสมการตลาดเลยนี่ก็เป็นสองตัวแปรภายในองค์การที่นิยมใช้ตั้งเป็นตัวแปรต้นแบบมีละเอียดนะคะ มาที่ภายนอกองค์การนะคะมีอีกนะคะที่สามารถศึกษาได้คือสภาพแวดล้อมนะคะหรือว่า situation นะคะซึ่งสภาพแวดล้อมก็จะประกอบไปด้วยมหภาคนะคะก็จะประกอบไปด้วยการเมืองกฎหมาย นะแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะคะสังคมวัฒนธรรมนะคะจริงถ้าเต็มก็คือ socio economic เอ่อ socio cultural factor นะคะแล้วก็ technology factor นะคะอันนี้ก็น่าศึกษาได้ค่ะซึ่งศึกษาตัวนี้มันทีมันจะเกิดจากการเอ่อทำวิจัยเชิงคุณภาพก็ได้สอบถามคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเช่นอย่างศึกษาสภาพแวดล้อมมหภาค ของนะคะธุรกิจคริปโตเคอเรนซีสมมติอย่างนี้นะคะก็เนี่ยก็สัมภาษณ์คนที่เป็น expert นะคะด้วยวิธี Delphi อย่างนี้ก็ได้ นะคะใช้วิธีการ ทำ case study ก็ได้นะคะวิธีที่เป็นเชิงคุณภาพทั้งหมดแล้วก็บวกกับศึกษาเอกสารเอามาผนวกกันนะคะก็สามารถศึกษาสภาพแวดล้อมมหภาคได้นะคะเป็นแบบเป็นแบบเชิงคุณภาพนะคะเพราะพวกนี้ทำสเกลยากแต่จะทำเป็นสเกลได้ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาให้มา rate ให้น้ำหนักเนาะถ้าจะทำเป็นสเกลนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะเขาเรียก situation analysis อีกอันนึงคือปัจจัยภายนอกนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ competitive environment ศึกษาสภาพแวดล้อมการแข่งขันว่าธุรกิจแต่ละอันมีสภาพแวดล้อมการแข่งขันเป็นยังไงนะคะก็สามารถศึกษาได้นะคะซึ่งจะมีสามลักษณะนะไม่ว่าแข่งขันเรื่องตราสินค้าระหว่างกันนะคะทำเป็น benchmarking study ก็ได้เปรียบเทียบการแข่งขันนะคะหรือศึกษาเชิงคุณภาพเชิงลึกนะคะเปรียบเทียบกันนะคะหรือศึกษาเชิงปริมาณการรับรู้ความแตกต่างของตราสินค้าว่ามันแข่งขันกันแข่งขันกันในอุตสาหกรรมนะคะภาวะการแข่งขันนะคะอาจจะเอา five forces มาจับนะคะหรือการศึกษาแบบเชิงเปรียบเทียบเชิงคุณภาพแบบเปรียบเทียบก็ได้นะคะศึกษาด้านรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะอาจจะทำเป็น case study แล้วก็เปรียบเทียบอย่างเช่นสมมติว่าเปรียบเทียบสามบริษัทที่แข่งกันอยู่ในเรื่องของ delivery นะคะไม่ว่าจะเป็น Grab นะคะเป็น ไลน์ แมน เป็น Foodpanda เลือกมานะคะแล้วก็อธิบายว่าตลาดนี้มีผู้เล่นน้อยรายแล้วก็อยากศึกษาเปรียบเทียบเรื่องรูปแบบนะคะที่แตกต่างกันนะคะแล้วมันส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขันยังไงนะคะศึกษาเชิงคุณภาพได้นะคะดังนั้นสภาพแวดล้อมการแข่งขันเหมาะกับการศึกษากรณีที่มีผู้คู่แข่งขันอยู่น้อยรายนะคะแล้วแต่ละอันนี้มีความโดดเด่นเฉพาะตัวเช่นแข่งขันกันระหว่างระหว่างเออซุปอะไรนะ superstore นะคะที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ discount store ขนาดใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะคะที่เป็นขนาดใหญ่ท็อปส์รวมก็ได้เอาเราก็มาศึกษาสภาพแวดล้อมการแข่งขันกันนะคะอันนี้ก็แนวโน้มจะเป็นเชิงคุณภาพแล้วก็บุคคลศึกษาเอกสารนอกจากนี้นะคะปัจจัยภายนอกที่ศึกษากันก็นิยมกันมากเลยทั้ง consumer behaviors นะคะก็เป็นการศึกษา element ของ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะบางตำราเขียน หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะแต่อาจารย์นี้เองเนี่ยจะรวมจะรวม who กับ whom ด้วยกันนะคะคือใครใช้แล้วก็ใครใครใช้ให้ใครนะคะหรือใครมีส่วนร่วมในการใช้ who กับ whom รวมด้วยกันเพราะนั้นก็เลยจะเป็น where what why who นะคะ where คือซื้อที่ไหนนะคะใช้ที่ไหน what คือใช้อะไรซื้ออะไรนะคะ why คือทำไมถึงซื้อนะคะซื้อไปใช้ทำอะไรนะคะมีแรงจูงใจเบื้องลึกยังไงใครซื้อรวมกับ whom ด้วยซื้อให้ใครหรือใครมีส่วนร่วมในการซื้อนะคะ แล้วก็ how ค่ะนะคะตัดสินใจซื้ออย่างไรนะคะหรือใช้อย่างไรนะดังนั้นนี่เป็นการศึกษาซึ่งสามารถทำได้ทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ นะคะที่นักศึกษาทำกันก็คือคุณภาพก็คือว่าไปสัมภาษณ์นะคะนักศึกษาไปสัมภาษณ์นะเกี่ยวกับกระบวนการซื้อนะคะเสื้อผ้าแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็มีไปสัมภาษณ์กับคนที่ซื้อเยอะๆนะคะแล้วก็เอ่อหรือจะเป็นเชิงปริมาณนะคะก็คือเอาทำเป็นสเกลนะคะว่าทำเป็นตัวเลือกนะคะ ก็ได้ส่วนใหญ่มักจะออกมาเป็นตัวเลือกมากกว่านะคะอย่างใครมีส่วนร่วมในการตัดสินใจซื้อบ้านก็มีแฟนมีพ่อแม่มีตายายอะไรเงี้ยให้ติ๊กการให้เลือกนะคะ ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากขึ้น ไปเมื่อไหร่จะซื้อนะคะ เวลานะคะหรือจะเป็น timing ก็ได้นะคะอย่างเช่นจะซื้อต่อเมื่อมีลูกนะคะหรือจะซื้อเอ่อเมื่อทำงานได้สิบปีทำงานได้ยี่สิบปี ก็เป็น point สำคัญ ก็เป็นการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค มาที่การศึกษาปัจจัยภายนอกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ Black Box Model มันก็จะมีคนทำเหมือนกัน แต่ Black Box บอกได้เลยนะคะว่า เอ่อเอ่อมันเป็นการศึกษาปัจจัยภายนอกองค์การก็คือเรื่องของการตอบสนองของผู้บริโภค นะคะในการที่ตรงนี้นะคะจะพูดถึงว่าผู้บริโภคมีการกระบวนการเลือกผลิตภัณฑ์ยังไงแล้วก็แบ่งศึกษานะคะก็หยิบออกมาเป็นหัวข้อศึกษาได้นะคะแล้วบางทีก็ไปจับคู่กับปัจจัยส่วนผสมการตลาดนะคะเรา ข้ามเรื่องของ black box เลยนะคะว่าที่ตรงนี้ที่มาก็ได้กระบวนการตัดสินใจ นะคะมาศึกษาซึ่งศึกษาในเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณ